อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับพบกับผมช่องสายทำมาหากินนะครับผม วันนี้นะครับลองเอาผาน รถไถนาเดินตามหรือรถไถโก้งนะครับลองมาใส่ดูไอตัว หงหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ลองไปได้สัก อ่าสามสี่รอบครับปรับผานไปดู แต่ โอ้ไม่ได้ใช้มานานนะปรับ ผิดปรับถูก มันยังไม่ค่อยเข้าที่ดีนะครับเนี่ยดูจากความเก่านะครับ นี่สนิมยังเกิดกังนะครับผม ก็ลอง ถ่ายดูไปได้สามรอบนะเมื่อกี้ สำหรับเมื่อกี้นะครับ ก็ เหมือนจะหนักหนัก ถ้าเกียร์สองนะครับสำหรับไถเกียร์สองมัน คล้ายๆว่ามันจะวิ่งไวนะครับมันจะโดดข้ามผานผมไม่ค่อยคมด้วยนะครับ ถ้าผานคมๆดีๆนี่อาจจะ ไถวิ่งจี๊ดเลยนะครับ เนี่ย แล้วหญ้า ที่นาผม นี่นะครับ <coughs> ไม่ใช่ว่ารกธรรมดานะครับ ไม่ได้ทำมาหนึ่งปีแล้ว เรียกว่าช้างมาใส่อยู่ยังมองไม่เห็นเลยครับในนาผมเนี่ย อันนี้ผมฉีดยาฆ่าหญ้าไว้นะครับเนี่ย ข้างบนก็เลยเตียนหน่อยและนี้ก็ ให้รถไถไปเจ๊กไปไถนะครับ หนุนกำลังไถอยู่นะครับ มันเป็นนาทุ่งน้ำท่วมนะครับ อ่า เพราะว่ามันทำได้ปีละหน เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ มันจะรกมาแปดสิบไร่นะครับ สำหรับนาแปลงที่ผมทำอยู่ ก็เดี๋ยวรอประมาณสิ้นสิ้นตุลาครับผมจะเริ่มย่ำแล้วก็เริ่มหว่านนะครับแต่อันนี้ผมลองเอาผานมาไถให้หญ้ามันจมก่อนนะครับเนี่ย แล้วก็ค่อยเอารถปั่นอีกทีนะครับ เพราะว่า โอ้โหมัน มันรกมากครับมีเถาสะอึกด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกหญ้าอะไรก็ไม่รู้ต้นพงต้นต้นพงก็เต็มเลยนะครับนี่ ขนาดผมเอายาฆ่าหญ้ามาฉีดไว้ มันยังรกอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไถเกียร์หนึ่งให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ แต่เมื่อก่อนอใช้โครง ธรรมดาไถกันนี่ ก็ไปไหวนะครับ นี่เจอโครง ลองโค้งตานกมานะครับว่ามันจะ อ่ะ เดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งนะเพื่อนๆ อ่าสบายสบายนะครับไม่หนักเครื่องครับสำหรับเกียร์หนึ่ง เอานี่ผมจะดูนะป่าหญ้านะครับ หญ้าจริงๆนะครับ เดี๋ยวถึงหัวงานก่อน มันไม่ค่อย อ่ามันไม่ค่อยคมนะเพื่อนเพราะว่าผานผมไม่ได้ใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ แล้วหญ้าโหสุดยอดแห่งความรก อ่า เนี่ยนั่นเพื่อนโอ้โห ยังไงครับ นี่ เดี๋ยวไปแถบนู้นผมจะลองใส่เกียร์สองให้ดูนะ เนี่ยผมว่าช้างหลงมาหลงมาสักสิบตัวยังมองไม่เห็นเลยครับนะผม รกมาก มันก็ไถไม่หนักนะครับเพื่อนๆ ก็ ถือว่าไม่หนักเพราะว่าเครื่องมันใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวดูฝั่งโน้นนะครับโน่น โอ้โห เนี่ยลอกกอพงก็กองก่อน โอ้โหกระเด็ดเพื่อนโอ้โหลากไปแล้ว แดกกอพงไปแล้วครับ โอ้ เอาเรื่องครับ จะพับขย่างขึ้นก่อนนะครับ โอ้ก็จะกอพงออกได้ ต้องพับอ่า แผ่นบังฝุ่นขึ้นนะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาเราเลี้ยวเนี่ยนะผานมันไป อ่าอัดเข้าไป ในล้อนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อน ยังไถได้ดีอยู่นะครับ ขนาดผานไม่ค่อยคมนะครับเนี่ย โอ้โห โอ้โหเอาแล้ว เอ่อดินนาทุ่งวันผมจะแบบเหนียวเหนียวนะเพื่อน อัดแล้ว เอาเดี๋ยวลองเกียร์สองกันดีกว่า มันจะวิ่งไว ไหมครับ พับเข้าไป เอานี่นะครับเกียร์สองเพื่อนใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่ะตอนนี้เกียร์สองนะครับ โอ้โหหนักเอาเรื่องนะครับ ก็ถือโอเคนะครับไถมือเดียวได้ แหมถ้าผาคมๆนี่ เรียกว่าไถกันมันเลยนะครับโอ้โห เข้ามั่งไม่เข้ามั่งปล่อยมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องปั่นอีกทีนึง เร่งไม่ได้นะเพื่อนเพราะว่าดิน ทุ่งผมเหนียวมากนะครับ แต่ก็โอเคนะครับถือว่า ไถเบาดีนะครับไม่ ไม่หนักเครื่องไม่ไอไม่หนักรถดีนะครับ โอ้เนี่ย มีต้นพงด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยว ถ่ายตอนถ่ายให้ดู อ่าแค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็จะถ่ายแค่ประมาณสักกระทงเดียวแล้วที่เหลือจะให้พี่เจ๊กถ่ายนะครับ ก็มาลองดู เฉยๆนะครับว่า อ่า มันไถเร็วไถเบาอย่างที่เขาแปะข้างรถมาหรือเปล่านะครับ เนี่ย ก็พอได้นะครับ แต่ผมว่ามัน ไม่ไม่หนักรถเท่าไหร่นะครับ จะถือว่า ไม่ไม่ค่อยขืนนะครับ ถ้าเราปรับผานดีๆนี่ไถ ไถเบานะครับ สำหรับไอ้กองกระดาษข้างในนี่ที่มีเพื่อนๆถามมาเมื่อคืนนะครับ ก็เป็นกองของ อิสุนะครับใส่ในสามนิ้วนะครับผม อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันอีกทีว่า ผมจะไถไปได้ ขนาดไหนนะครับถ้าไม่ปวดแขนซะก่อนเพราะว่าไม่ได้ไถมานานแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูตอนอีกทีแล้วตอนอ่า ผมไถเกือบจะแล้วนะ ก็ถ่ายได้ ประมาณเท่านี้นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ พอก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาซ้ำอ่า ตรงบิ้งใหญ่นะครับกระทงนั้นประมาณ น่าจะประมาณสิบไร่ได้นะเพื่อนๆก็ ถ่ายยากนะครับเพราะดินมันเหนียว แล้วก็ หญ้าเยอะนะครับ ก็ทิ้งมาเป็นปีนะไม่ไม่ได้ทำนะเพราะว่ามันเป็นทุ่งอ่าน้ำท่วมนะครับ มันทำแค่ได้ ปีละหนนะ พอเรา ทิ้งช่วงไปมันก็จะรกนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ที่เขียวๆนี่ไม่ใช่ข้าวนะเป็นหญ้านะผม แต่อันนี้ให้พี่เจ๊กเข้ามาไถไว้หมดแล้วนะครับเอาไถใหญ่ไถอันนี้ผมจะลองเอามาไถดูนะครับ ลองสักสองบิ้งพอแล้วครับ ก็ถือว่าไถยากพอสมควรนะครับรกด้วยแล้วก็เหนียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ